เป็นดนตรีเวอร์ชันของพี่ไทยธนาวุฒินะฮะ
ครับ สร้างบรรยากาศได้ดีเลยนะฮะสำหรับสถานที่นี้นะฮะ
มาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำ ที่มาไม่เจอนวลนา ทั่วถิ่น พนาตามหาหมดทาง เจ้าทิ้งสัญญาหรือนาที่อ้างว้างอารมณ์เกือบเป๋เนี่ย
นางไม้แม่เอ๋ย
หันไปมองหน้าอาจารย์ดนตรีเป๋เลย
ยายเชยให้ช้ำวิญญา นวลน้องไม่มา
ไม่มานานแล้ว
ยิ่งพาอุรา ระบม หรือเจ้า เขาไพรบังไว้ซ่อนชม
ชมอะไร
ข้าขอจอมไพรพนมยอมสิ้นลมบวงสวงจอมไพร
ชมนกชมไม้ เทพารักษ์ ร่มใสสาขา อุ้มสมพานางน้องมา ให้ข้าเถิดนา พระใส มีน้ำตา ข้า ลังรินจากใจ ขอลังไว้ ล้างเท้าเทวดา
ขอหนุนตักนางจนสางอรุโนไทย ยอมแม้นสิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามาพี่นี้มีเพียงน้ำตารินหลั่งลารากไม้ใส งาม
กับงานเพลงความหมายดีๆเนี่ยกับบรรยากาศแบบนี้มันช่างเข้ากันเสียนี่กระไรนะครับผม
ครับ ร้องกับพิธีก็จะตื่นเต้นนะฮะ
เทพารักษ์ ร่มใส สาขา อุ้มสมพานางน้องมาให้ข้าเถิดนา พระใส มีน้ำตา ข้าลังรินจากใจ ขอลังไว้ ล้างเท้าเทวดา
ขอหนุนตักนาง จนสางอรุโนไทย ยอมแม้นสิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้า มาที่นี้มีเพียงน้ำตารินหลั่งลารากไม้ ใส งาม
โอ้ย เสียงนึกว่าปรับ mix มาแล้วนะครับผมผ่าน auto-tune มาเรียบร้อย นุ่มนุ่ม อะไรเอ่ยมีกระดาษน้อย
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ